สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบก็จะมาอัปเดตนะคะ เรื่องรถซ่อมนะคะรถเสียนะคะ วันนี้ก็คือ หลังจากที่กบนะคะ ไปพาเพื่อนๆไปถ่ายคลิปที่ไปเดินตลาดนะคะที่พวกเราเดินไปตลาดสมิธด้วยกันนะคะ คือรถน่ะมันเสียเมื่อวานนะคะ คือเรื่องของเรื่องคือสามีก็กำลังขับรถไปทำงานนะคะ รถก็ แบบ จอดนะคะ มันจะเป็นรถสองเลนแบบนี้เนาะ สองเลนนะคะไปมาแบบนี้ แล้วมันก็จะมีตรงเกาะกลางนะคะเพื่อนๆสามีก็จอดเพื่อที่จะรอไฟนะคะ ที่จะเลี้ยวไปข้างขวานะคะ ทีนี้อันนี้จากที่แกเล่าให้กบฟังเนาะ แกก็บอกว่าพอไฟเขียว เหมือนแกจะ เลื่อนเกียร์นะคะ ไปที่ตัว N เนาะ คือแกบอกว่ามันสตั๊กนะคะมันไม่สามารถที่จะแบบ จะไปทางไหนได้นะคะคือไม่สามารถเลื่อนไปหน้าไปหลังหรือไปอะไรไม่ได้มันอยู่กับที่มันแข็งนะคะ คือมันเลื่อนไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้แกก็โทรนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าโทรโตโยต้าเนาะบริษัทของรถเนาะ โตโยต้าเขาก็ มารับเนาะเขาก็มาเขาก็ตอนแรกเขาก็พยายามนะ เขาก็พยายามเหมือนกับกบก็ได้ดูใน YouTube นะตอนกบอยู่ที่บ้านกบก็รอดูแบบคือดูใน YouTube ว่าเขาทำแบบไหนยังไงก็อธิบายให้สามีฟังอธิบายก็เข้า YouTube นะคะในขณะที่รถยังเสียอยู่นะคะก็ดูนะคะเขาก็พยายามเอาไขควงไปแงะตรงที่เกียร์นะเหมือนกับดูตาม YouTube อะทำตาม YouTube แต่มันก็ยังขยับไม่ได้อยู่ดีนะคะในขณะที่รอรถด้วยนะคะ ทีนี้พออย่างที่เห็นในคลิปนะคะว่า พอพนักงานยกรถน่ะเขามาเขาก็พยายามจะลองทำดูเหมือนกันนะคะว่า มันจะทำได้ไหมนะเขาก็พยายามแต่พยายามอยู่นานเลยสามีบอกนะ แต่ก็ทำไม่ได้นะก็คือต้องใช้โซ่นะคะดึงรถนะคะขึ้นเนาะ ไม่สามารถขับขึ้นรถได้เนาะ ก็นั่นแหละค่ะก็ กลับมานะคะก็สามีก็ไปกับรถยกนะคะไปที่บริษัทโตโยต้าเนาะ เสร็จปุ๊บก็ ให้พี่นะคะให้พี่ชายนั่นแหละเนาะในคลิป พี่ที่นับถือกันนะคะเพื่อนๆให้ไปรับกลับมาบ้านเนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้นะ วันนี้กบก็เลยคิดว่าอยากทำคลิปนะคะเพราะว่ากบก็ไม่เคยแบบว่าเดินไปตลาดเลยก็เลยทำคลิปนะคะพอเรากลับมาถึงบ้านนะคะ ประมาณกี่โมง ก็หลายหลายชั่วโมงอยู่นะคะหลังจากที่กบกลับมาจากตลาดเนาะ ก็มีเบอร์โทรศัพท์จากโตโยต้าโทรมาหาสามีนะคะ คือแบบ คือกบฝันน่ะเพื่อนๆจ๋ากบขออนุญาตนะคะที่พูดไม่ดีนะกบฝันว่ากบอินะคะก็คือ คือขี้นะคะขอโทษนะคะอีออกมานะคะเป็นทองนะ เป็นทองก้อนใหญ่ขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆก้อนใหญ่ขนาดนี้กบนั่งห้องน้ำแล้วกบอีแล้วกบก็เห็นอีของกบนะคะเป็นก้อนสีทองนะใหญ่ขนาดนี้แล้วกบก็ใช้เท้าเนี่ยเขี่ยทิ้งอ่ะ กบก็ใช้เท้าของกบเขี่ยทิ้งนะคะกบขอโทษที่พูดไม่พอเนาะ ใช้เท้าเนี่ยเขี่ยก้อนทองนะทิ้งไปนะแต่ อีน่ะทองนะเป็นอีของกบนะเป็นอีของกบนะคะ ทีนี้กบก็เล่าให้สามีฟังตอนเช้าอันนี้กบขอนอกประเด็นเนาะทีนี้โอเคกลับมาที่เดิมทีนี้ตอนโตโยต้าโทรมานะคะเพื่อนๆเราก็ตกใจแบบพอพูดถึงราคาเราก็ช็อกเลยนะคะทั้งสามีแล้วก็กบนะพอคิดว่าแค่อันนี้แค่เราประมาณนะแค่ ยังไงก็ประมาณ 1,000-2,000 เหรียญอะไรแบบนี้ก็คงไม่เยอะหรอกอะไรแบบนี้ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเท่าไหร่เพื่อนๆรู้ไหมว่าเท่าไหร่พอเราฟังนะได้ยินแค่เขาพูดนะพวกเราอึ้งอ่ะ อึ้งเลยนะคะทั้งหมดนะคะ 4,000 เหรียญนะคะเท่ากับ 120,000 บาทนะคะ เรา โหมันแพงขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบเนี้ยสามีก็ตกใจสามีก็ถามเขา ว่ามันจริงหรือเปล่าหรือว่าเราฟังผิดอะไรแบบนี้เขาก็ทีนี้สามีก็เขาก็บอกว่าใช่ประมาณนี้เลยเพราะว่าเขาพยายามที่จะแก้ปัญหานะคะแต่แก้ไม่ได้จริงๆนะคะเขาก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเกียร์เหมือนกับยกแบบเปลี่ยนอะไรกบก็ไม่รู้นะเหมือนเขาเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์น่ะยกเปลี่ยนที่มันตรงนั้นน่ะเปลี่ยนเกียร์ทั้งชุดน่ะนะคะ โอ้ยกบก็ โอ้ย ก็คือแล้วเขาก็บอกว่าการเปลี่ยนใช้เวลาค่อนข้างที่จะหลายวันนะคะเขาก็ บอกสามีว่า เธอต้องการรถไหมเธอต้องการรถไปไว้ใช้ไหมอะไรแบบนี้นะคะสามีก็บอกใช่ฉันต้องการรถใช้แน่นอนอะไรแบบนี้เพราะว่า เขาพูดมาประมาณ5 หรือ 6 วันนะคะเพราะว่ามันติดศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยติดอาทิตย์วันอาทิตย์หรือว่าเสาร์อาทิตย์อะไรเขาพูดให้สามีฟังประมาณนี้ เพราะว่าอาจจะทำงานหรืออาจจะไม่ทำงานนะคะ ก็หลายวันอะไรแบบนี้ก็คือสามีก็ ให้พี่ชายเหมือนเดิมนะคะอาศัยพี่ชายนะคะก็พี่ที่นับถือกันนะคะ พี่ชายนั่นแหละคือเป็นพี่ที่สนิทกันมากนะคะสนิทกันแบบสนิทกันมากนะคะเรามาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะแกนั่นแหละนะคะ นั่นแหละค่ะให้อาศัยที่ก็โทรให้พี่ชายมารับสามีนะไปที่โตโยต้านะคะ แล้วก็กบก็บอกสามีว่ากบไม่อยากลงไปแล้วอะไรแบบเนี้ยที่รักว่าที่รัก ได้รถแล้วที่รักก็ถ่ายคลิปมาให้กบดูด้วยแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะเพราะว่ากบอ่ะจะไม่ลงไปนะคะอะไรแบบนี้สามีเขาก็ถ่ายเนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะ คือสามีกบชอบรถคันนี้มากนะคะเขาก็มาพูดนะเพราะว่าพี่ชายเขาก็ขับรถแบบนี้นะคะรุ่นเดียวกันแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะคือสามีก็ที่เขาถ่ายคลิปนานเพราะว่าเขาก็ชอบด้วยเขาก็ชอบแล้วก็อยากให้กบเห็นนะเพราะว่ากบคงไม่ลงไปอีกหลายวันนะ กถ้ามันมีอะไรที่จะต้องออกข้างนอกก็ค่อยลงไป แต่กบคิดว่าเร็วๆนี้อาจจะยังไม่ได้ลงไป เขาก็เลยถ่ายมาให้กบดูเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆไปรับชมนะคะ กบก็ไม่แน่นะคะกบก็ เราก็คุยกับสามีว่าตัดสินใจคุยกันว่าเราอาจจะเปลี่ยนรถก็ได้นะคะก็ถ้าเปลี่ยนรถก็คงจะเป็นรุ่นนี้นะคะแต่ก็แผนการเปลี่ยนก็คงอีกนานนะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนจริงๆก็คิดว่าน่าจะมุ่งไปมองไปทางรถแบบนี้นะคะเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่ารถเป็นยังไงค่ะ
เอารถไปซ่อม ก็ให้รถ ใช้มา ฟรีเขาบอก ต้องซ่อม transmission ไม่แน่เนาะเปลี่ยนเอารถแบบนี้ก็ได้ แต่ต้อง คุยกับ เจ้านายก่อน ว่าเจ้านายว่าโอเคไหม ป้านี้ผมไม่ใช่เป็นคนที่ใส่กางเกง พูดเล่นผมเองคนที่ใส่กางเกง เย่ อันนี้ข้างนอก ผมเข้าไปดูข้างในสิ Welcome to my new car พูดเล่นอีกแล้วโอ้ยนะ ข้างในก็เป็นแบบนี้ เปิดดูสิ กว้างอยู่ แต่กระจกไม่ทิ้ง ว้าว ซื้อไหม ไปเปลี่ยนรถไหม คลิก คลิกคลิกก่อน